Hej, Theodor. อุ๊ย Vent din, kom her, gå, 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 gå. Gå. Løp nå. ค่ะ นะคะ เพื่อนตี๋น้อยมาเล่นด้วยนะวันนี้ ย่า บรรยากาศเช้าๆ โอ้ ไม่ใช่เช้าๆ นะทุกคน พูดผิด ช่วงบ่าย 3 นะคะ หมอกลงฝนตกนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนตี๋น้อยก็มาเล่นด้วยนะ อากาศหนาวเย็นนะคะทุกคน นี่นะคะ Gå in นะ Gå in นะ เด็กมันมาส่องดู เอ๊ะ ทำอะไรนะ ชิวายอีกอะ นี่ค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ตี๋น้อยสิได้มีหมู่ โอ้ย มื้อนี้ค่ะ เด็กน้อย ไอ้เพื่อนตี๋น้อยนี่ลัคกี้นะ เพราะว่าเฮ็ดอาหารไว้หลายพี่น้องเอ้ย นะคะ จะถ่าย 3 นาทีก็จะลงนะคะทุกคน ถ่ายไม่เยอะนะ นะคะ อยู่โมะๆ เมะๆ เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศบ้านนะคะ วันนี้ตี๋มายก็ห่อปอเปี๊ยะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ 40 อันเนาะ ไม่ใช่ 38 ชิ้นนะคะ แล้วก็ทอดเสร็จแล้วก็เลยเอาไปให้หลานอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เอาไปให้หลานอยู่บ้าน เพราะว่าหลานชายผู้หนึ่งเขาเจ้าอยู่บ้านก็เลยเอาไปให้นะคะ แล้วก็เอาไปให้น้านำนะ คนละ 10 อัน 10 อันเนาะ ตี๋มายก็เหลือไว้ให้ตี๋น้อยก็ประมาณ 10 อันนะคะ กินกันเนาะ คนไทยใจดีอยู่แล้วพี่น้องนะคะ โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า